ก่อนจะไปลุงพลมาดูเรื่องการฉ้อฉลของเจ้าหน้าที่ข้าราชการของกรุงเทพมหานครก่อนเป็นปฏิบัติการเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวฮะบุกตลบหลังจับไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตราชเทวีเรียกรับเงินสินบนเท่าไหร่นะสามล้านสามล้านห้าต่อไปต่อมาเหลือสามล้านสองครับผู้ว่าชัชชาติสั่งพิฆาตเอาผิดทันทีครับ ย้อนไปดูปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่มากันให้ทุกหน่วยเลยปปปปปทปปชจนทเจ้าหน้าที่ตำรวจมาครบถ้วนนะงานนี้เนี่ยบุกจับประมวลแสงแก้วศรีอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีเป็นหัวหน้าฝ่ายรายได้ของสำนักงานเขตราชเทวีบุกจับได้พร้อมกับเงินสามล้านสองแสนบาทอยู่ไหนถุงสีขาวๆแม้เบื้องต้นเขาจะบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเลยนะเขาก็คิดว่ามันเป็นแค่เอกสารแต่จากพยานหลักฐานข้อความต่างๆยากเหลือเกินที่จะดิ้นหลุดได้เป็นเพราะอะไรงานนี้เนี่ยทางนายประมวลเนี่ยมีการเรียกรับสินบนคือบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์เขาต้องจ่ายภาษีประมาณสักสี่สิบล้านบาทแต่มีการเจรจาขอเจรจาฝั่งนี้เป็นคนยื่นข้อเสนอไปเองว่าพี่ไม่ต้องจ่ายหรอกสี่สิบล้านพี่จ่ายผมมาแค่สามล้านห้าก็พอเอาไปสามล้านห้าล่ะผมต้องจ่ายคนอีกเยอะเลยผมต้องดูแลคนอีกเยอะสามล้านห้าต่อไปต่อมาต่อราคาแต่นี่คือหลอกแล้วนะหลอกต่อราคาจากสามล้านห้าเหลือสามล้านสองแล้วก็นัดกันที่ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาพรึบพรับเลยนะครับจับกุมตัวนายประมวลได้ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์อ้าวเกี่ยวอะไรก็นี่สำนักงานเขตราชเทวีอยู่ในการดูแลของผู้ว่ากรุงเทพมหานครท่านผู้ว่าชัชชาติบอกงานนี้ต้องพิฆาตนะต้องจัดการขั้นเด็ดขาดไม่สงสารไม่มีคำว่าสงสารทำผิดต้องยอมรับผิดไม่สงสารคนทำแต่สงสารครอบครัวเขาอะคิดว่าครอบครัวเขาอาจจะไม่รู้เห็นเป็นใจกับเรื่องนี้ฟังท่านผู้ว่าชัชชาติ
นั้นการดำเนินงานคือก็ต้องย้ายคนนี้มาอยู่ที่ส่วนกลางก่อนคือเราเตรียมแก้มลิงไว้ยี่สิบตำแหน่ง ถามว่าทำไมเราไม่ไม่ดำเนินการพักงานเลยเพราะพักงานปุ๊บตำแหน่งนี้มันจะหาคนมาแทนไม่ได้ก็ต้องสไลด์มาอยู่ที่แก้มลิงที่เราเตรียมไว้แล้วสำหรับคนที่มีข้อปัญหาจากนั้นก็จะก็จะสั่งพักงานตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงถ้ามีข้อมูลเท็จจริงปุ๊บก็ แล้วแต่อาจจะไล่ออกอะไรก็คือตามข้อเท็จจริงแต่ว่าพักงานนี่คือหยุดแล้วก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เราเอาจริงเอาจังแล้วก็ขอบคุณหน่วยงานที่ที่ช่วยดำเนินการครับ ผมว่าไม่ใช่ก็ไม่ได้เชื่อไก่หรอกผมว่ามันก็เกิดตามเหตุผลนะนะแต่ก็มันก็แสดงถึงความเอาจริงเอาจังอ่ะผมคิดว่า ผมว่าคนส่วนใหญ่ผมก็เชื่อนะกทมคนส่วนใหญ่เป็นคนดี อาจจะมีคนที่ไม่ดีอยู่ก็ต้องพยายามเอาออกไปให้ได้อย่างที่บอกอ่ะไม่ได้สงสารไอ้คนทำผิดนะสงสารครอบครัวเขา ก็ต้องคิดถึงครอบครัวคิดถึงลูกเมียด้วยเวลาทำผิดแบบนี้ครับ
อะไรนะแค่พักงานเหรอเป็นไปตามกระบวนการคือถ้าผิดเนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือให้ออกจากงานแล้วก็ไล่ออกไปด้วยนะฮะดังนั้นดำเนินการพิฆาตเต็มที่จริงๆแล้วงานนี้สำทับต่อโดยข้อมูลเพิ่มเติมจากท่านรองปลัดกทมครับท่านเฉลิมพลโชตินุชชิตท่านบอกว่าเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่เฉพาะราชเทวีนะยังมีอีกหลายเคสคำว่าหลายเคสแปลว่าหลายคนหลายส่วน
เออ ค่ะ
และคำว่าเคสเนี่ยมันจะมีบนมันจะมีล่างยังเหลือเคสแบบนี้อีกสามเคสนะฮะแต่ยังไม่ได้อธิบายยังไม่ได้บอกรายละเอียดว่ามีเขตไหนมีพื้นที่ไหนที่มีลักษณะการทุจริตคอร์รัปชันเรียกรับสินบนประชาชนแบบนี้อีกแต่รองปลัดกรุงเทพมหานครบอกว่างานนี้มีดำเนินการต่ออย่างแน่นอนอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดต้องตะลึงกันต่อตะลึงว่าไงสามล้านเท่าไหร่นะสอง
ค่ะ
สามล้านสองสยองถุงขาวแต่งานนี้พอบุกเข้าไปที่บ้านคุยบ้านคนรถตกใจยิ่งกว่า
เจออะไรอ่ะ
อะไรวะหกล้านเก้า
หือ
เงินสดหกล้านเก้า
อยู่ในรถ
ซุกอยู่ในฟอร์จูเนอร์
โอ้โฮ
คือทำเหมือนเป็นเป็นข้าราชการธรรมดาขับฟอร์จูเนอร์แต่ที่เจอเล็กซัสอยู่ข้างๆ
โอ้โห
เวลาไปเที่ยวขับเล็กซัสเวลามาทำงานฟอร์จูเนอร์
ก็รวยแล้วนะ
ไม่งั้นมันจะล้ำหน้าท่านผอเขตเกินเกินไปและที่ตกใจก็คือพอไปค้นฟอร์จูเนอร์หกล้านเก้าอ่ะ
เออ โอ้โหเงินสดๆเลยอ่ะ
หกล้านเก้าแสนบาทตกใจไปกว่านั้นบ้านที่อยู่เนี่ยสิบสองล้าน
อื้อฮือ
อืม
ตกใจยิ่งกว่าเล็กซัสเอาตังค์มาจากไหนอะไม่เข้าใจเหมือนกันยังไม่พอฟอร์จูเนอร์แล้วพอเข้าไปดูข้างในโอ้โหเครื่องเพชรพระเครื่องมากมายก่ายกองรวมต่ำๆน่าจะสักหกสิบเจ็ดสิบหรืออาจ
เออ
อืม
จะไปถึงร้อยล้านบาทเอาดูยังไงร้อยล้านบาทก็พระเครื่องอ่ะรุ่นดังๆแล้วไม่ได้มีองค์เดียวเขามีเป็นแผงเลยอ่ะดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้หลักร้อยล้านน่าจะทะยานไปถึงได้แล้วเอาเงินมาจากไหนเยอะได้ขนาดนี้พ่อรวยเหรอตรวจแล้วไม่ใช่
อื้อฮือ
อ้าว
เพราะฉะนั้นมันเนี่ยมันก็เป็นต้นเหตุมาจากการเรียกรับใช่หรือไม่
เออ
ตรวจสอบไม่ยากนะครับแต่เนี่ยถ้าหากคุณพ่อรวยคุณจะเอาเงินไปเก็บ ฟอร์จูเนอร์ไหม
นั่นน่ะสิ
ก็เก็บไว้ธนาคารก็พ่อกูรวยอะแต่นี่คือไปซุกไปซ่อนตามจุดต่างๆของรถ
เออ
ฟอร์จูเนอร์
อื
โอ้โห
นะฮะเท่ากับว่าตอนนี้นอกจากเจอไอ้สามล้านห้าไอ้สามล้านสองแล้วในรถ
ม
ฟอร์จูเนอร์ เจออีกหกล้านเก้า
แล้วไปเรียกรับใครเข้ามาเยอะแยะอ่ะ
อืม ก็ใช่ไง
นี่ไงถึงได้บอกว่าไอ้คำว่าสามเคสเนี่ยมันเป็นแค่ตัวอย่างนะแต่บนกับล่างน่าจะมีอีกหลายคนที่เกี่ยวข้องกับนายประมวลคนนี้ฮะ
เออ อื้อฮือ
ดูดิ
ทำนาบนหลังคนนะ
ทุจริตคอร์รัปชัน
คือคนเดียวทำเนี่ยไม่ได้แน่ๆเออมันต้องมีคนรู้เห็นแล้วครับ
ไม่มีทางไม่มีทาง
แบบนี้มันต้องเป็นกระบวนการนะ
เอ๊ะแล้วเขาเก็บเงินนี่เขาส่งใครต่อเปล่า
ตอบไม่ได้แต่จะสามารถตอบได้ในอนาคตอันใกล้นี้
เออ
ขอให้เจ้าหน้าที่ตอบให้ได้นะคะ
อืม
ฮะ
โอ้เห็นเงินเป็นฟ่อนๆแล้วนึกสะท้อนใจบางคนที่เขาไม่มีจะกินน่ะ
ใช่ดิ
อืม
นะตื่นเช้ามาออกไปทำงานกว่าจะได้แบงค์พันแต่ละใบอันนี้มากองกองสุมๆกันไว้อย่างกับเงินไม่มีค่าเลยอ่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่รัฐไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะมีพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
ฮะ